สำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดพยาบาลมีข้อแนะนำการปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ
การปฏิบัติตัวก่อนผ่าตัดคลอดนะคะ หนึ่ง หากมีนัดวันผ่าตัดคลอดที่แน่นอนนะคะ ให้งดน้ำและอาหารอย่างน้อย แปด ชั่วโมง สอง อาบน้ำสระผม ตัดเล็บให้สั้น ล้างสีเล็บมือก่อนมาโรงพยาบาล สาม ให้รับประทานอาหารอ่อนย่อยง่าย หนึ่ง วันก่อนมาโรงพยาบาลนะคะ สี่ หากต้องมาผ่าตัดคลอดฉุกเฉิน ให้งดน้ำงดอาหารทันทีที่รู้ตัวว่าจะต้องมาโรงพยาบาลค่ะ การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดคลอดนะคะ ให้คุณแม่มาตรวจแผลตามที่แพทย์นัดนะคะ และคุณแม่สามารถอาบน้ำได้ตามปกติ เนื่องจากแพทย์ ปิดพลาสเตอร์แบบกันน้ำไว้ให้นะคะ หากมีพลาสเตอร์เปิดหรือว่าแผลถูกน้ำ ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีค่ะ แล้วก็รับประทานยาตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ เมื่อแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านได้ ให้งดทำงานหนักและงดการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ในช่วง หก สัปดาห์แรกค่ะ หากมีอาการปวดแผลมาก มีไข้ แผลอักเสบ มีหนอง มีเลือดออกมากทางช่องคลอดนะคะ ปัสสาวะแสบขัด ก็ให้รีบมาพบแพทย์ทันทีนะคะ จากนั้นจะมีการนัดตรวจหลังคลอดนะคะ ประมาณ หก สัปดาห์ เพื่อเช็คมะเร็งปากมดลูก และวางแผนครอบครัวต่อไปค่ะ
ข้อมูลละเอียดดีจังเลยค่ะคุณพยาบาลคลายกังวลไปได้เยอะเลยนะพ่อเนาะ
อืมจริงนะมันมีตั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องเตรียมนะเราต้องรีบเตรียมก่อนไม่งั้นเนี่ยจะวุ่นวายกัน
ถูกต้องแล้วค่ะ การจัดเตรียมกระเป๋าไว้ล่วงหน้านะคะ จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ไม่หลงลืมสิ่งของที่จำเป็นนะคะ เดี๋ยวพยาบาลจะขออนุญาตแนะนำนะคะ สิ่งของที่ควรจะเตรียมมาในวันคลอดนะคะ จะมีนะคะ หนึ่ง เสื้อที่คุณแม่จะต้องใส่กลับบ้าน หนึ่ง ชุดนะคะ สอง เสื้อยกทรงนะคะ สำหรับใส่ป้อนนมบุตรขณะที่อยู่โรงพยาบาลค่ะ สาม กางเกงชั้นในแบบรัดหน้าท้องนะคะ ถ้าคุณแม่มีค่ะ ค่ะ และทางโรงพยาบาลนะคะ จะมีการจัดเตรียมสิ่งของสำหรับน้องในระหว่างเดินทางกลับบ้านนะคะ ก็จะมีชุดเด็กหนึ่งชุดนะคะ ผ้าห่อตัวหนึ่งผืน แล้วก็เป็นชุดขวดนมหนึ่งขวด แล้วก็ขวดน้ำหนึ่งขวด เพื่อใช้ในระหว่างเดินทางกลับบ้านค่ะ